Crafteathor สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ำจะมาสอนทำโปสการ์ดรูปภาพแบบนี้ เป็นได้ทางรูปภาพหรือว่าจะใส่ข้อความลงไปก็ได้ทำง่ายๆใช้เพียงแค่แอปในมือถือ ซึ่งเป็นแอปฟรีด้วยนะ น้ำจะมาสอนทีละขั้นตอนเลย เราทำเสร็จแล้วเราก็จะปริ้นเหมือนปริ้นรูป ก็โปสการ์ดพวกนี้นะ ก็เอาไปแต่งผนังห้อง แต่งมุมโต๊ะเขียนหนังสือ มุมโต๊ะทำงาน
เริ่มกันเลย จะใช้แอปที่ชื่อว่า Over เข้าไปที่ Play Store พิมพ์ OVER
ใน
Android ก็จะเป็นชื่อนี้ Over แล้วก็โลโก้เป็นสีเหลืองๆแบบนี้แหละ ใครยังไม่ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลด ส่วนน้ำดาวน์โหลดไว้แล้วก็จะเปิดแอปเลย เมื่อเปิดมาแล้วให้ดูที่โซนแถวบนๆ แอปเนี่ยจะทำขนาดไว้ให้เลือกมีทั้ง Facebook Post โลโก้ มีโปรโมชั่น แบนเนอร์ Facebook Cover เดี๋ยวลองเลือกขวดคำคมดู พอจิ้มเข้ามาแล้ว มันจะมี template ฟรีไว้ให้เราเลือก เราก็เลือกใช้อันฟรีก่อน ในหมวดนี้มันจะเป็นภาพผสมตัวหนังสือ ซึ่งตัวหนังสือก็จะเป็นคำที่แบบมีความหมายให้ข้อคิด ลองเลื่อนดูหาที่ชอบ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปดัดแปลงได้ เลือกได้แล้วก็จิ้มไปเลย แล้วมันจะเข้ามาที่หน้าแก้ไข แล้วกดเข้าไปที่สัญลักษณ์ layer เขาจะแบ่งเป็นชั้นรูปชั้นตัวอักษร เราจะแก้ไขอะไรก็กดไปที่ layer นั้น สามารถเปลี่ยนสีได้ เลือกสีจิ้มสีได้ตามสะดวก จะลองจิ้มเข้าไปดูที่ layer ใบไม้ สามารถขยับได้เคลื่อนย้าย ถ้าไม่ชอบให้จิ้มที่รูปถังขยะลบทิ้งไปเลย กลับมาต่อที่เครื่องมือกราฟิก จิ้มเข้าไป หมวดนี้ก็จะเป็นเหมือนสติกเกอร์ให้เราเลือกไปแต่งไปเติมในภาพของเรา กดเข้าไปดูเลย หมวดนี้จะเป็นรูปทรงเลขาคณิตทรงพื้นฐานเห็นไหมมีฟรีให้เลือก ลองเลื่อนแล้วก็กดเข้าไปดู จะดูว่าอันไหนฟรีดูที่มุมบนซ้ายมือจะมีแถบสีเหลืองขึ้นคำว่าฟรีคาดไว้ กดบวกที่มุมขวาล่างเพื่อดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้ เป็นเครื่องหมายถูกและกดออก จากนั้นจะไปดูที่ correction ที่เรากดบวกไว้จะถูกเก็บไว้ที่นี่ นี่ไง นี่ไง เราสามารถโหลดเก็บไว้ได้เยอะๆเลย เอาไว้ใช้งาน จะเลือกใช้อันไหนก็แค่จิ้มไปที่รูปและรูปที่เลือกก็จะถูกเพิ่มเข้ามา แล้วก็มาทำการเคลื่อนย้ายขยายปรับหมวดปรับต่างๆจะอยู่ด้านล่าง จะลองปรับให้ดูที่ opacity เป็นการปรับความโปร่งใส ขยับเคลื่อนย้ายได้โดยใช้นิ้วลากตัวรูปเนี่ยเคลื่อนไปเคลื่อนมาบนหน้าจอมือถือ กดเครื่องหมายถูก เข้าไปที่กราฟิก เลือก correction เพื่อหาสติกเกอร์มาเติมอีก จิ้มที่รูปเพื่อเพิ่มสติกเกอร์เข้าไป แล้วเราจะปรับสีโดยมาดูที่โซนล่างเลือก Color จิ้มสีเลือกได้เลย หรือจะกำหนดสีเองก็ได้ เลือกได้แล้วก็กดเครื่องหมายถูก ก็เอานิ้วลากที่หน้าจอมือถือนี่แหละขยับซ้ายขวาบนล่าง เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูก ลบใบไม้ทิ้งดีกว่าไปที่ layer และกดที่รูปถังขยะ ไปต่อกันที่แก้ข้อความ จิ้มที่ตัวหนังสือ2ที เราจะลบข้อความเดิมไปเลย แล้วก็พิมพ์ข้อความอะไรง่ายๆ ใส่ลงไป เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก มาที่เครื่องมือข้างล่าง กดตรงฟอนต์เพื่อเลือกรูปแบบตัวอักษร รูปแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษจะมีให้เลือกเยอะกว่าฟอนต์ภาษาไทย ได้รูปแบบตัวอักษรที่ชอบก็ยืดขยาย ปรับขนาดปรับตำแหน่งตามต้องการได้เลย ตอนนี้ยังอยู่ใน layer ของตัวอักษร มาที่เครื่องมือด้านล่าง เลือกที่ Color เพื่อปรับสี ถ้าอยากดูสีจากภาพให้กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลื่อนวงกลมๆบนภาพเพื่อหาสีที่ต้องการ วิธีนี้จะช่วยให้เราคลุมโทนสีของภาพ ถ้ายังไม่ได้สีที่ต้องการไปที่วงกลมหลากสีอันนี้ เขาจะมีแถบสีขึ้นมา เราก็เลื่อนเลือกสีได้ทุกเฉดทุกโทน สำหรับตัวหนังสืออื่นๆที่เราไม่ต้องการก็กดลบทิ้งได้ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างให้กดเครื่องหมายถูก กด Export รูปที่มุมขวาบน แล้วกด Save เพื่อบันทึกรูปที่เราแต่งไว้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ส่งไฟล์นี้ไปปริ้นที่ร้านล้างรูป น้ำปริ้นหรือล้างรูปในขนาด 4x6 รูปที่ทำมันก็จะเป็น1ต่อ1เนาะ เรามาตัดด้านข้างสักหน่อย
ปริ้นด้วยคุณภาพแบบปริ้นรูปอะสีเอยความละเอียดเอยมันจะสวยงามกว่า จะ guideline การแต่งมุมห้องไปด้วย
ใช้ติดผนังได้ สามารถประยุกต์ไปเป็นโฟโต้การ์ดก็ได้นะ ลองไปทำกันดู เอาไปทำแจก เอาไปทำขาย